ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็น Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับเป็นรถ SUV ขนาดไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กเกินไปนะครับก็เป็นขนาดที่กำลังพอดิบพอดีแต่ว่าที่มีคำว่า Recharge อยู่นี่นะครับก็จะเป็น รถไฟฟ้าล้วนนะครับก็คำว่า Recharge ของ Volvo เขาก็จะถือว่าเป็นรุ่นที่บ่งบอกถึงการเป็นรถที่ชาร์จพลังงานไฟฟ้าคือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่หน้าตาของเขาก็ไม่ใช่แค่เรื่องของความประหยัดหรือว่าความเป็น มลพิษแบบปลอดมลพิษเป็นศูนย์นะครับเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรื่องของรายละเอียดของการใช้งานนะครับอย่างไฟหน้า แอล อี ดี นะครับซึ่งออกแบบได้สวยงามแบบนี้นะครับจะเลี้ยวซ้ายขวาตามพวงมาลัยด้วยนะครับก็นั่นหมายความว่าเวลาพอคุณเข้าโค้งในสถานที่มืดกลางคืนเนี่ยนะครับ เจ้าไฟเลี้ยวนี้ก็จะเลี้ยวส่องนำทางไปก่อนนะครับก็ทำให้รถเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไฟทางด้านล่างนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับใต้กันชนก็จะเป็นสปอตไลท์ซึ่งส่องสว่างให้ความสว่างที่เพิ่มมากขึ้นกว่าจากเดิมนะครับหากว่าจำเป็นจะต้องใช้ไฟในเวลายามค่ำคืนนะครับด้านหน้าจะเห็นว่าเขาเป็นกระจังที่ปิดเรียบนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องระบายความร้อนเนื่องจากว่าไม่ได้เป็นเครื่องยนต์สันดาปโดยน้ำมันนะครับใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์แบบปั่นพลังงานไฟฟ้า เข้าไปที่มอเตอร์นะครับแล้วก็มอเตอร์ก็จะทำงานก็เหมือนรถไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่แต่ว่าที่จะให้ดูก็คือลักษณะของรถตัวนี้จะเห็นไหมครับว่าเป็นสีขาวตัดกับสีดำเท่านั้นนะครับตัวถังเป็นสีขาวล้อจะเป็นสีดำสลับกับโครเมียมนะครับแล้วก็คิ้วด้านหน้านะครับก็คือแอร์แดมด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ ตัวด้านข้างนะครับหรือว่าตัวหลังคากระจกมองข้างนะครับเสาอากาศนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งหมดสปอยเลอร์หลังก็จะเป็นสีดำนะครับตัวกันชนหลังก็จะเป็นสีดำจะเห็นว่าเป็นสีที่ เน้นในเรื่องของความเป็นกลางคือมีสีขาวกับสีดำคือพูดง่ายๆว่ารถที่เป็นสีขาวแล้วก็หลังคาดำเนี่ยนะครับก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับเรื่องเรื่องของการตกแต่งเรื่องของการใช้งานนะครับก็ค่อนข้างสวยแล้วก็แหวกแปลกตานะครับมีความเป็นวัยรุ่น Volvo นี่เมื่อก่อนนี้อาจจะดูเป็นรถที่สำหรับผู้ใหญ่ใช้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับความเป็นวัยรุ่นของเขาเนี่ยนะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้นความเป็นคนรุ่นใหม่เพิ่มมากยิ่งขึ้นความเป็นรถที่ ปลอดมลพิษนะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคันนี้ใช้รถไฟฟ้าล้วนๆเป็นรถไฟฟ้าล้วนๆนั่นเองนะครับ ระบบแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าของเจ้า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขามีทั้งแบบ single motor แล้วก็ twin motor นะครับ ชนิดของแบตเตอรี่นะครับ เป็น Type of Battery นะครับลิเธียมไอออน ความจุของแบตเตอรี่กิโลวัตต์อาวต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะมีทั้งตัว single motor จะ หกสิบเก้า กิโลวัตต์อาวแล้วก็ แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาวความจุของแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ก็มี หกสิบหก กิโลวัตต์อาวแล้วก็ เจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์อาวตามลำดับนะครับ ตัวแรงม้านะครับ ตัว single motor จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า แล้วก็ twin motor อยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดสูงสุดนะครับ ตัว single motor จะอยู่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่วนตัว twin motor จะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่งสูงสุดนะครับสำหรับตัวแรกนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา เจ็ดจุดสาม วินาทีนะครับ ถ้าเป็นซิง twin motor นะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดแปด วินาทีเท่านั้นนะครับ ก็เป็นรถสปอร์ตดีๆ นี่เองเลยนะครับ เกียร์อัตโนมัติทั้ง สอง ตัวนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนี่ครับซันรูฟซึ่งออกแบบได้สวยงามจริงๆนะครับ สวิตช์ของซันรูฟเขานะครับ ก็จะปุ๊บนี่แตะทีเดียวนะครับ ตัวซันรูฟก็จะเปิดออกปุ๊บนี่นะครับ แล้วเปิดออกไปจนถึงทางด้านหลังเลยนู่นสุดเลยนะครับ ก็เป็นสลูปที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับ แล้ววิธีการใช้สวิตช์นะครับ ก็เพียงลูดนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ เมื่อกี้เปิดผ้าม่านออกไปหรือเปิดฝ้าออกไปนะครับ แต่ตอนนี้เป็นการเปิดกระจกออกไปนะครับปุ๊บนะครับ สามารถเปิดออกไปได้กว้างนะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการจะปิดกระจกเปิดแอร์นะครับ แต่ว่าต้องการแสงภายนอกเข้ามานะครับ เราก็สามารถที่จะปิดเฉพาะกระจกอย่างเดียวก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ถ้าปิดอีกครั้งหนึ่งก็จะปิดฝ้าเพดานลงมาด้วยนะครับ ในกรณีที่ที่มีแดดจัดๆนะครับ เราก็จะปิดฝ้าเข้ามาแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะมืดครึ้มนะครับนี่ครับ อยากให้ดูเรื่องของสวิตช์ของเขานะครับ จะค่อนข้างออกแบบมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับสวิตช์ซันรูฟนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะนั่งนะครับ ที่ปรับได้ด้วยไฟฟ้านะครับ หรือว่าในส่วนของพวงมาลัยสามก้านก็จะควบคุมเรื่องของทริปคอมพิวเตอร์เรื่องของการใช้งานต่างๆนานานะครับ เกียร์ก็จะเป็นรูป ใบเรือใบนะครับนะครับในส่วนของแดชบอร์ดก็จะบอก status ของรถไว้นะครับสมมุติถ้าเราขึ้นมานั่งขับเนี่ยนะครับทันทีที่เราขึ้นมานั่งปุ๊บ นะครับเครื่องยนต์จะติดเลยแล้วก็แอร์จะทำงานเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องมีปุ่มสตรงสตาร์ทอะไรเลยนะครับ นี่ครับเพียงแต่ว่าแล้วก็เราก็พอเราใส่เกียร์นะครับดูนะครับตอนนี้เป็นเกียร์ park อยู่นะครับ พอเราใส่เกียร์ปุ๊บ นะครับ ระบบทุกอย่างก็จะขึ้นมาหมดเลยนะครับว่าตำแหน่งคนขับคนนั่งอะไรยังไงนะครับรัดเข็มขัดหรือไม่รัดเข็มขัดนะครับ ปึ๊บนี่ ปึ๊บ พอรัดเข็มขัดปุ๊บนะครับสัญญาณเตือนก็จะ หายไปนะครับแล้วก็อยากให้ดูนี่ทางด้านหลังนะครับ มีหมอนรองคอทั้งสามที่นั่งนะครับ ก็จะเป็นรถห้าประตูแบบห้าที่นั่ง รวมทั้งนี่ครับเขาก็จะมีในส่วนที่ เป็นแอร์ทางด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ครับความกว้างขวางของภายในของเขานะครับ จะค่อนข้างกว้างขวาง Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับเป็นรถ SUV ที่ทันสมัยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าล้วนๆนะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้ามีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับแต่ว่า เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เนี่ยนะครับมันมีความทันสมัยเพราะว่าเขาแบ่งเป็นสองเวอร์ชันนะครับใครที่ต้องการขับสบายๆนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานไฟฟ้าหน่อยนะครับเขาก็จะมีรุ่น single motor นะครับในขณะที่ อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นตัว twin motor นั่นหมายความว่าถ้าให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็คือมีเครื่องยนต์ที่เป็นแบบว่า เทอร์โบเดี่ยวแล้วก็เทอร์โบคู่อันนี้ก็เป็นมอเตอร์เดี่ยวมอเตอร์คู่นะครับ